ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับช่างมดคือเก่าครับผม ช่างแอร์หนองคายมื้อนี้มาเล่นกับบอสครับ <laughs> บอสไอ้ซอถิ่นนครการไฟฟ้านะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดงัวน้อยเกือกต้ม นะมาพี่น้องมาแซ่บนำกัน งัวน้อยเกือกต้มครับผมเอาเทจวดลงไป อ่าความแซ่บความนัว ความแซ่บความนัวบ่ ป่านี่ไผ มาแซ่บๆกับช่างมด นะ
เท่าไหร่
งัวน้อยเกือกต้มครับมื้อนี้ มาเล่นกับ
น่ะ
บอสใหญ่เพิ่นครับมื้อนี้
เดี๋ยวลองไปบ้านคนอื่นเลยนะบ้าน
มาหาเรื่องที่ไปติดแอร์กัน พูน่ะบู๊ย
น้องก็เลิกงานงานไปงาน
คักขนาด เอาสดเบิ่งจะค่ำมึงก่อนนะ
บอกว่าแค่ต้องการก็รับ
ตับหวานๆคำนี้ไงรถพี่น้อง
ตายนะ เอาเราก็จะ
อืม
เอาอยู่
ตัง ตังนะ ผักแจ่มยังไงย่อยไง ครับครับ อืม สุดยอด